เจ้าของวันเกิดพี่น้อง บ่าวบอส
ค่ะ ค่ะ
บ่าวบอสซอยจุเหรอ <laughs> บ่าวบอสซอยจุพี่น้องเตรียมมีดเตรียมหยังมาเรียบร้อยเลย ฮะ
อ่าปิดไฟเลยไหม
อ๋อปิดไฟเอาปิดไฟเลยพนักงานปิดไฟพี่น้อง เออนั่ง เป่ากันสองคนละพี่น้อง มันดึกแล้วบ่มีคนมาหรอกครับ เออ ไปเรื่อยๆ สิบสามสิบสามอันไหม
สิบสามอันแล้วพ่อ
อืม สามอันพี่น้องมื้อนี้วันเกิดลอน วันเกิดลอนก็เลยต้อง เป่าเค้กในจักหน่อยครับ ปักเลยนั่นแหละเอา ร้องเพลงก่อนไหม ลองสองคนเลยหนึ่งสองเริ่ม Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you อีก Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you อ้าวตั้งใจอธิษฐานก่อน
จะเป่าเลย
เอาเร็วเร็วเร็วเทียนมันจะย้อยเข้าไปในนั้นแล้วเป่า เป่า โอ้โหเป่าทีเดียวเรียบร้อยเลยนี่เอาเอาเทียนออกทีนี้ค่อยๆหยิบเอาเทียนออกก่อน
เทียนออกดิ
สองคนพี่น้อง <laughs> บ่าวบิ๊กบ่าวบอสวันนี้เป็น ของบ่าวบอสของบ่าวบิ๊กนี่ประมาณธันวาพี่น้องครับวันที่วันที่เก้าธันวาบ่าวบิ๊ก นี่ตัดแล้วครับตัดเค้กชืบตัดลงไปเออ อึบตัดลงไปเอาตักใส่ถ้วยทีนี้ พอแล้วมั้งพอแล้ว
ใช่
เละหมดแล้ว ส้อมเสียบเข้าไปแล้วก็ นั่นแหละ ไงออกมาไงออกมาเออ
ง่าย
เออปูก็นั่นแหละไงออกมา
เอาอีกไหม
เอาตักก่อนกินทีละนิดก่อนบอสก็เอาของบอสไปดิหมดแล้วก็เอาใหม่ โอ้โหเสียบหลายไหนคำยั่วๆจ้าดูสิ เร็ว ไหนดูที่พี่บ่าวบอสที่กินนะบ่าวบิ๊กที่กินในเบิ้งพี่น้อง อืมหันมาดีๆด้วยตัวเนาะ ไหน
อร่อย
อร่อยไหมเอาคำยั่วๆดิคำยั่ว
ทำไม่เยอะฮะ
ๆคำยั่วๆคำยั่วๆครับ บ่าวบอสที่กินเลยพี่น้องเบิ้งครับเบิ้งดู
เดี๋ยวเอาชิ้นก่อน
สามคนพ่อลูกนี่แหละพี่น้อง งานวันเกิดทั้งทีมีสามคนเอาคำยั่วๆจ้าอ้ามคำใหญ่หลายคืนบ่ลงพี่น้อง มันค่าคอเด้อแซ่บหลายอร่อยไหม
อร่อยมาก
สมใจอยากยัง อ
ตามบิ๊กสองสมยัง
ืม กินเค้กนำกันเด้อพี่น้องครับผม
สำหรับพอแค่นี้ก็เพียงพอแล้ว
วันเกิดบิ๊ก Happy birthday ก็ประมาณนี้แหละพี่น้องวันเกิดแบบง่ายๆเนาะบ่ได้จัดใหญ่บ่ได้จัดโตหยังหรอกพี่น้องครับ จัดธรรมดา จัดธรรมดาธรรมดานี่แหละพี่น้องซื้อเค้กมาแล้วก็มาเป่าเค้กตัวนี้แหละครับ เนื่องจากว่าบุคลากรในบ้านบ่อยู่ครบกันปานใดครับ การที่ทากันทานั้นก็สิโดนมือพี่น้อง ให้พี่วัดทำให้ลูก
อ๋อเอาเสือ
อ๋อ มักหลายเลยของหวานพี่น้องเอ้ย
เนี่ยคนเนี่ยชอบกินสุดแล้ว
จะเป็นของหวาน ว่าจะเป็นของหวาน บ่กินแต่น้ำตาลในกระปุกแล้วพี่น้องเพราะว่าบ่เห็นมันเขียวกินน้ำตาลในกระปุกจักเที่ย <laughs> มันเป็นน้ำหวานขนมหวานเนี่ยมากหลาย ข้าวบ่มักปานใดพี่น้อง นะคำยั่วๆที่ปุ๊ หันมา อ้ำอ้ายบ่มีแขวพี่น้อง แขวหายแขวเสียไปเลยนะ
ฟันหาย
บ่เกิดจักเที่ย แขวเพิ่นก็ได้ น่าเนี่ยนะเอาพี่บอลรับน้องด้วยของน้องเอากินไม่หมดหรอก
อ่ะ
แน่หมดหรอก แน่หมดหรอก แน่มีเล่นมุกพี่น้องเล่นมุกพร้อมโอ้โหรอเวลานี้รอเวลานี้มาโดนแล้วเล่นมุกพี่น้องโอ้โหบ่ธรรมดาตัวเนี่ย
มีการเล่นด้วย
ครับ Happy birthday น้องบอสมื้อนี้ ขอให้มีความสุขสมหวังทุกสิ่งทุกประการตั้งใจเรียนเด้อบักคำน้อยโอ้ ตั้งใจเรียนเด้อบักคำใหญ่ เพราะว่าบักคำน้อยบ่ทันได้ถึงวันเกิดร่อนครับผม ต้องอวยพรบักคำใหญ่ก่อนล่ะ <laughs> ครับก็ประมาณนี้แหละพี่น้องครับอ้าว พี่น้องอยู่ดีมีแฮงสุขสุขคนครับผมงานวันเกิดน้องบอสน้องบอสมานี่ครับพี่น้อง
เรียกมาสวัสดีบ๊ายบายหน่อยเบ๊
อ้าว bye bye ก่อนเร็ว
บ๊ายบาย
bye bye ครับสวัสดีครับด้วยสิ
นู่นเบ๊
ครับ
สวัสดีครับก่อน
เบ๊
เออ
เอาสวัสดียังไงล่ะสวัสดีนั่นก็เรียก bye bye แล้วนะสวัสดีก็สวัสดีสิ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เลยครับ
สวัสดีครับผมเอา พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮงสุขสุขคนครับผมบ่าวสัมมะปิก็นี่แหละ บ่มีอย่างทายก็ทายไปเรื่อยๆเลยพี่น้อง <laughs> วันเกิดวันเกิด Happy Birthday ครับผม
นั่น